Keep, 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 keep the, the.
มาสรุปให้ฟังแล้วค่ะ Apple Event สิ่งที่หลายคนน่าจะผิดหวังที่สุดก็คือราคาแรงมาก แต่สเปคเขาอะก็แรงนะคะรอบนี้ บอกก่อนเลยว่าของเก่ากลับมาหมดทุกอย่างเลย เหมือนย้อนสเปคเก่ามาขายใหม่ แต่อย่างหนึ่งนะที่หลายคนขัดตาไม่ชอบใจก็คือความบากของจอเหมือน iPhone เลยค่ะ แต่สำหรับแจนอะแจนแค่รู้สึกว่าชินกับ iPhone แล้วอะดังนั้นก็เลยรู้สึกเฉยๆหน่อยค่ะทำใจตั้งแต่เขาลือกันแรกๆแล้วว่าเออจอต้องเป็นรอยบากก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคละกันรับได้แต่สเปคสุดพรึงมากเลยค่ะ แรงเลยจ้า ไม่ใช่สเปคนะที่แรงอะราคาค่ะ แรงมาก สเปคแรงราคาก็แรงไปตามกันเนาะ งงไหมชื่อเขา M one Pro M one Max จะทั้ง Pro ทั้ง Max ชื่อรุ่นนี้ยังไงคะ จะเอาแบบให้งงกันไปเลยไหมทั้งแบบ Pro Max แล้วแบบราคาเหยียบแสน เปิดตัวรอบนี้ MacBook Pro มาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันค่ะ คือ สิบสี่ นิ้วและ สิบหก นิ้ว มาพร้อมกับชิปใหม่มาถึง สอง รุ่นเลยนะ ก็คือ M one Pro แล้วก็ M one Max ก่อนอื่นเลยค่ะ มาพูดถึงชิปประมวลผลทั้ง สอง ตัวที่เป็นขุมพลังต่อยอดยกระดับจากสถาปัตยกรรม M one ก่อนเลย M one Pro เนี่ยเขานิยามเลยว่าคำว่าเร็วทะลุโลก ใช้ จี พี ยู สิบ core ค่ะ ห้า นาโนเมตร แบ่งเป็น core ประสิทธิภาพสูง แปด core และ core ประหยัดพลังงาน สอง core จี พี ยู สิบหก core แรม สามสิบสอง กิก
และ bandwidth เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย กิกะไบต์ per second
รองรับการต่อจอเพิ่มสูงสุด สอง จอเลยค่ะ ส่วนชิปอีกตัวหนึ่ง M one Max นิยามของเขาคือเร็วทะลุจักรวาล เมื่อกี้ทะลุโลกแล้วนะ นี่จักรวาลเลย ตอบโจทย์สายซิ่งค่ะ เน้นทำงานกราฟิกหรืองานหนักๆ ชิปเนี้ยจะได้เปรียบในเรื่องของ จี พี ยู มันสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง core
และ bandwidth สูงสุด สี่ร้อย กิกะไบต์ per second
เขารองรับการต่อจอสูงสุดถึง สี่ จอเลยนะคะ ด้านประหยัดพลังงานก็เคลมไปว่าถ้าเปรียบเทียบกับชิป จี พี ยู พี ซี High End เนี่ยนะ ใช้พลังงานน้อยกว่าถึง หนึ่งร้อย วัตต์เลย ซึ่งทาง Apple เองนะคะ เขาก็เคลมมาอีกว่าแรงกว่าชิปแล็ปท็อป พี ซี แปด Core เนี่ยกว่า หนึ่งจุดเจ็ด เท่า และประหยัดแบตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามี Media Engine ที่สร้างมารองรับการถอดรหัส codec แล้วก็ เอช สองหกสี่ เอช อี วี ซี แล้วก็ codec ที่ถ่ายจาก iPhone สิบสาม Pro อย่าง ProRes ด้วย สรุปคือเน้นการใช้งานหนักแต่ยังประหยัดพลังงาน ชิปทั้งสองรุ่นนี้นะ จะไปอยู่ใน MacBook Pro รุ่นใหม่ค่ะ มาต่อกันที่ MacBook ที่มีรอยบากที่หลายคนพูดถึงกันเลยดีกว่าค่ะ ออกแบบใหม่หมดเลย ถ่ายเทอากาศได้มากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดีไซน์จอใหม่หมดเลย ชิดขอบมากยิ่งขึ้น ด้านข้างนะ บางลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขอบจอด้านบน บางลง ห หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มันมีพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น จอมันก็เลยเป็น สิบหกจุดสอง นิ้วกับ สิบสี่จุดสอง นิ้วค่ะ ที่เห็นตรงรอยบากนะ คือกล้องหน้าค่ะ FaceTime ใช้งานตัวใหม่เลย หนึ่งพันแปดสิบ พี มุมกว้างขึ้น เซ็นเซอร์ดีขึ้นค่ะ ส่วนด้านคุณภาพของจอ น่าจะเป็นจอที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ที่ Apple เคยทำมา Mini แอล อี ดี Liquid Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ พร้อมฟีเจอร์ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปรับตามคอนเทนต์ที่เราเล่น หรือถ้าเราไม่ชอบใช่ป่ะ ก็เลือกปรับแบบ custom ได้เลยค่ะ สเปคจอจัดเต็มสีสัน หนึ่งพัน ล้านเฉดสี ความสว่าง หนึ่งพัน nit นะคะ และสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย nit ค่ะ อัตราส่วน contrast แบบ หนึ่ง ล้านต่อหนึ่งเลยนะ ส่วนที่บอกว่าสเปคเก่ามาเล่ามาขายใหม่เนี่ย เริ่มต้นที่คีย์บอร์ดกันเลยดีกว่าค่ะ รอบนี้นะเป็น Magic Keyboard เขาตัด Touch Bar ออกไปเลยค่ะ ที่หลายคนบ่นว่าไม่ชอบ แล้วเขาก็เอาปุ่มฟังก์ชันกลับมาเหมือนเดิมเลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็เอาของเก่ากลับมาเหมือนกัน มาครบเลย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มี เอส ดี card slot ใช่ป่ะ มีหูฟัง สามจุดห้า มอมอ อันนี้ยังมีอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเขาก็มี MagSafe กลับมาแล้วเหมือนเดิม Thunderbolt สี่ จัดมาให้ทั้งหมด สาม รูด้วยกันเลย คอมพิวเตอร์ก็ต้องมีเรื่องของเสียงด้วยใช่ไหม ชุดไมโครโฟนให้มาทั้งหมด สาม ตัว ลด noise หกสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บรายละเอียดครบ คุยโทรศัพท์ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ฝั่งของลำโพงนะคะ เขาบอกว่าระบบเสียงเนี่ยจัดเต็มแบบสุดปังเลย ลำโพงให้มา หก ตัวประกอบไปด้วย tweeter สอง ตัวเพื่อขับเคลื่อนเสียงแหลม เพื่อสร้างให้แบบเสียงมันมีมิติที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ป่ะ ส่วนวูฟเฟอร์เนี่ยเขาตัดแบบตัดแรงสั่นสะเทือน สี่ ตัวเลย ที่ทำให้เราเพิ่มเสียงเบสเพิ่มได้อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทำให้เราได้ยินเสียงเบสที่แบบลึกขึ้นชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนที่เจ๋งเลยนะคะ คือมันรองรับระบบเสียงตามตำแหน่ง สร้างประสบการณ์การฟังแบบ สาม มิติเลย เรียกว่ามันจะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเลย ดังนั้นนะ คนที่ใช้งานไม่ว่าจะฟังเพลงแบบ Spatial Audio หรือจะดูภาพยนตร์ในแบบ Dolby Atmos นะคะ ฟังเสียงได้รอบทิศทางแน่นอนเลยค่ะ ไม่ต้องใส่หูฟังนะนี่คือได้จากคอมพิวเตอร์เลย ด้านการทำงานนะคะ ประสิทธิภาพ ซี พี ยู เนี่ยเร็วขึ้น สามจุดเจ็ด เท่า จี พี ยู สิบสาม เท่า Machine Learning สิบเอ็ด เท่า เร็วไม่พอยังจุด้วย เพราะว่า เอส เอส ดี เขาเนี่ยความจุสูงสุดจุกๆเลยค่ะ แปด เท อ่านได้เร็วถึง เจ็ดจุดสี่ กิกะไบต์ per second เรียกว่าใครทำพวกกราฟิก ทำ ทรี ดี ทำ วี อาร์ นะ ทำได้ง่ายๆ แบบไม่ติดขัดแน่นอนเลยค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่น สิบสี่ นิ้วนะคะ จะใช้ได้สูงสุด สิบเจ็ด ชั่วโมง รุ่นใหญ่เนี่ย สิบหก นิ้ว จะใช้ได้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง มาพร้อมกับการชาร์จไวนะคะ ชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ สามสิบ นาทีเองค่ะ ส่วนราคานะคะ พร้อมชิปตัวใหม่เลย จอ สิบสี่ นิ้วเนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าได้ชิป M one Pro นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันก็คือ ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็ หนึ่ง เท ส่วนจอ สิบหก นิ้วเนี่ย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้เป็นชิป M one Pro มีให้เลือก สอง ขนาดเหมือนกันค่ะ คือ ห้าร้อยสิบสอง กิก แล้วก็ หนึ่ง เท แต่ว่าถ้าเป็นชิปแรงเลยนะ M one Max ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ก็เรียกว่าแบบสเปคแรง ราคาแรงยิ่งกว่าเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ด้วยนะ วันนี้แจนก็ถึงเวลานอนแล้วค่ะทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย